สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ มาแนะนำต้นกล้า ที่จะนำไปปลูกนะครับ นั่นก็คือเป็นต้นกล้า พันธุ์เสาวรสนะครับ ใครที่สนใจปลูกเสาวรสนะครับ พันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์บรูไนนะครับ ลูกโตลูกสวยนะครับ ลูกขนาดแอปเปิลสีแดงนะครับ รสหวานนะครับ ตัดปุ๊บก็ทานปั๊บก็หวานเลยนะครับ ใครที่สนใจปลูกนะครับ หรือว่าเป็น FC ของผมอยู่นะครับ ก็ ทักทายได้นะครับ ชุดนี้ก็เหลืออยู่ ประมาณ10กว่าต้นนะครับ12ต้น นะครับ12ต้น เพราะฉะนั้นใครที่ สนใจนะครับทักมาด่วนนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เป็นพันธุ์ บรูไนนะครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ